มีหลายคนบอกว่าพอดูเมาเมาจบแล้วไม่มีอะไรดูให้ไปดูเรื่องมิโยะต่อ เพราะว่าสองเรื่องนี้มีความคล้ายคลึงกันดูแทนกันได้ แต่เมื่อผมไปดูแล้วก็พบคำตอบ ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันว่าทั้งสองเรื่องนี้ระหว่างเมาเมาแล้วก็มิโยะมีความเหมือนและความต่างกันยังไง แล้วสามารถดูกันแทนได้จริงหรือเปล่า เราไปเริ่มกันเลย ก็ต้องบอกว่าคำแนะนำนี้ไม่ได้เพิ่งมี เพราะว่าผมเห็นคำแนะนำนี้ตั้งแต่ตอนที่เมาเมาจบซีซั่นแรกไปแล้ว ซึ่งผมก็ได้ลองเข้าโซเชียลมีเดียต่างๆ ทั้งของไทยแล้วก็ของต่างประเทศ ก็พบว่าเมื่อมีการคุยถึงเมาเมาทีไร แล้วมีคนถามว่าถ้าอยากจะดูอนิเมะสักเรื่องหนึ่งที่คล้ายกับเรื่องนี้จะสามารถไปดูเรื่องไหนได้บ้าง ซึ่งทั้งของไทยทั้งของนอกคำแนะนำก็จะคล้ายๆกันว่าเรื่องที่เหมือนกับสืบคดีปริศนาหมอยาโคมแดง ก็คือเรื่องขอให้รักเรานี้ได้มีความสุข ซึ่งผมก็ได้เข้าไปดูทันที ปรากฏว่า2เรื่องนี้ก็มีความเหมือนกัน ตรงที่ว่าเป็นเรื่องราวอิงประวัติศาสตร์ย้อนยุค แน่นอนว่าเมาเมา setting เป็นบรรยากาศจีนโบราณ ในขณะที่มิโยะ setting ก็จะเป็นญี่ปุ่นยุคเก่า ซึ่งถึงแม้ว่าทั้งสองเรื่องจะไม่ได้บอกอย่างชัดเจนว่าอยู่ในไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์ช่วงไหน แต่ก็พอเดาได้จากบริบททางด้านของเมาเมาหลายๆ อย่างก็ชี้ไปทางราชวงศ์หมิง เราจะได้เห็นบรรยากาศวังประเทศจีน ชุดของขุนนาง และเรื่องราวของจักรพรรดิถึงแม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่อง จะไม่ได้ใช้ประเทศจีนเป็นฉากหลัง แต่ก็ใช้ประเทศสมมุติที่มีชื่อว่าประเทศลี่ ซึ่งอิงมาจากจีนเป็นฉากหลังอยู่ดี ส่วนมิโยะอยู่ในญี่ปุ่นช่วงของเมจิไทโช เพราะว่าเท่าที่ดูบริบทในเรื่องมีการแต่งตัวแบบตะวันตกเข้ามาแล้ว และฉากในเมืองตึกรามบ้านช่องก็เป็นสไตล์ตะวันตกเช่นเดียวกัน และที่สำคัญเราจะไม่ได้ยินเรื่องของโชกุนเลย ในขอให้รักเรานี้ได้มีความสุข แสดงให้เห็นว่าเป็นเรื่องราวหลังยุคเมจิที่ได้มีการยกเลิกระบบโชกุนไปแล้ว ซึ่งทั้งตัวเอกทั้งสองคนทั้งมิโยะแล้วก็เมาเมาจะอยู่ในยุคที่ผู้ชายเป็นใหญ่ ผู้หญิงเป็นรอง มีเรื่องราวความเป็นใหญ่ของตระกูลต่างๆ มีผู้นำตระกูล และก็มีชนชั้นทางสังคม เหมือนกันทั้งสองเรื่อง แสดงว่าความเหมือนกันของทั้งสองเรื่องนี้ก็นับว่าใช้ได้ ซึ่งความแตกต่างผมจะแบ่งความแตกต่างออกเป็นหัวข้อใหญ่ๆ 2 หัวข้อ โดยจะเรียงลำดับจากความแตกต่างเล็กๆ ไปยังความแตกต่างที่แตกต่างกันมากๆ
この世界に私は必要のない存在なのだと。あの日、あのお方と。
เริ่มจากหัวข้อแรกก่อน เป็นความแตกต่างกันในเนื้อเรื่องโดยรวม จะขอเริ่มจากหมอยาโคมแดงเมาเมาก่อน เนื้อเรื่องโดยรวมของเมาเมาจะเป็นเรื่องราวการเมืองในราชวงศ์ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นจากพระราชวังชั้นใน ซึ่งก็คือวังหลังที่เมาเมาได้เข้าไปมีบทบาทตั้งแต่แรกเริ่มต้น เริ่มจากการเป็นแค่หญิงรับใช้ แล้วโชว์ความสามารถทางด้านการแพทย์ทำให้อัพตัวเองไปเป็นนางกำนัลของพระสนมระดับสูง ซึ่งก็โชคดีว่าเป็นพระสนมคนโปรดของพระจักรพรรดิอีกด้วย ซึ่งเรื่องราวภายในวังก็จะมีทั้งการแข่งแย่งชิงอำนาจ การปองร้ายในวัง ความคลุมเครือของตัวตนที่แท้จริงของจินชิ ขันที คนสนิทที่ชอบมาก่อแกะเมาเมาความลับของราชวงศ์และเรื่องราวการก่อตั้งอาณาจักรส่วนทางมิโยะขอให้รักเรานี้ได้มีความสุขจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับตระกูลโดยที่แรกเริ่มเดิมทีเริ่มเรื่องมาจากสถาบันที่เล็กที่สุดนั่นก็คือครอบครัวแล้วค่อยๆขยายขึ้นมาเป็นระดับกองทัพและระดับประเทศซึ่งดูเผินๆสองเรื่องนี้อาจจะมีความคล้ายกันแต่จริงๆแล้วแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงทางด้านของเมาเมาเน้นเนื้อเรื่องที่สมจริงการใช้ยาการใช้ยาพิษใช้จิตวิทยาการสืบสวนในการเดินเรื่องแต่ทางด้านมิโยะตอนแรกออกจะดราม่าขยับมามีความโรแมนติกแต่สุดท้ายกลับลงเอยด้วยการเป็นแฟนตาซีกลายเป็นอนิเมะต่อสู้มีพลังวิเศษมีปีศาจซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนนี้ทั้งเมาเมาและมิโยะเริ่มที่จะฉีกกันไปคนละทางแล้วส่วนความแตกต่างที่แตกต่างกันคนละเรื่องเลยนั่นก็คือความแตกต่างกันของตัวเอกความแตกต่างของเมาเมาแล้วก็มิโยะ
の方がね。
なぜ聞かない？
ซึ่งมีความแตกต่างกันแบบสุดขั้วคราวนี้ขอเริ่มจากมิโยะก่อนบ้างมิโยะเด็กสาวที่เกิดในตระกูลใหญ่แต่โชคไม่ดีที่แม่ของตัวเองตายไปแล้วพ่อก็เลยไปมีภรรยาใหม่ซึ่งก็ได้มีลูกกับภรรยาใหม่เป็นลูกสาวหนึ่งคนเพราะฉะนั้นมิโยะก็จะอยู่กับพ่อแม่เลี้ยงแล้วก็ลูกของแม่เลี้ยงซึ่งคือมีศักดิ์เป็นน้องสาวต่างแม่ซึ่งในเมื่อมิโยะไม่ใช่ลูกของภรรยาของเจ้าของบ้านนี้ก็ไม่แปลกเลยที่เธอจะโดนกดขี่และด้วยความที่โดนกดขี่อยู่ตลอดเวลานี่แหละทำให้เธอเป็นคนที่อ่อนแอปวกเปียกไม่กล้าทำอะไรซึ่งส่งผลต่อเนื่องมาเมื่อมิโยะจะต้องไปแต่งงานเข้ากับผู้ชายในอีกตระกูลหนึ่งนั่นก็คือตระกูลของคุโดคิโยกะซึ่งก็คือพระเอกของเรื่องนี้ซึ่งท่านคุโดเป็นผู้ชายที่ทั้งเย็นชาและโหดร้ายคู่มั่นของคุโดคิโยกะกี่คนต่อกี่คนไม่สามารถที่จะอยู่ได้นานเลยเพราะว่าทนความโหดความเย็นชาของท่านคุโดคิโยกะไม่ไหวแต่มิโยะก็เป็นคนที่ชนะใจท่านคุโดคิโยกะทำให้ท่านคุโดคิโยกะยอมรับในตัวของมิโยะได้ซึ่งก็เป็นความรักในทางที่ดีแต่มิโยะถึงแม้จะเริ่มดีขึ้นแล้วชีวิตจะเริ่มดีขึ้นมาแต่ก็ยังคงความอ่อนแออยู่ดีสลับมาทางเมาเมาบ้างเมาเมาเองภูมิหลังตั้งแต่เกิดตรงข้ามกับมิโยะเลยมิโยะได้เกิดในตระกูลใหญ่แต่เมาเมาถูกเลี้ยงดูในหอนางโลมหรือที่เรียกว่าย่านโคมแดงซึ่งแรกเริ่มเดิมทีเราจะไม่รู้ด้วยว่าพ่อที่แท้จริงของเมาเมาคือใครถูกเลี้ยงมาโดยพ่อเลี้ยงซึ่งบ้านของเมาเมาไม่ได้เป็นบ้านหลังโตมีฐานะเหมือนบ้านมิโยะเป็นเพียงบ้านเล็กๆอยู่กันแค่2คนกับพ่อเลี้ยงแต่ตัวเมาเมาตรงข้ามกับมิโยะเลยมิโยะเป็นคนที่อ่อนแอจนบางคนดูแล้วเริ่มรู้สึกว่าน่ารำคาญแต่เมาเมาตรงกันข้ามยิ่งดูเมาเมาก็ยิ่งหลงรักเธอ
早く逃げよう。
ダメじゃないか。君は居残りだよね。黙ってついてこい。
เพราะเมาเมามีความเก่ง มีความฉลาด ในทุกๆตอนที่เมาเมาไขปริศนาหรือโชว์ความรู้ มันทำให้คนดูอย่างเราประทับใจเมาเมาขึ้นทุกๆ ครั้ง และบุคลิกของสองสาวที่แตกต่างกันอย่างมาก มิโยะเป็นผู้หญิงที่ต้องการความรักจากผู้อื่น เพราะแรกเริ่มเดิมทีไม่ได้รับความรักก็เลยอยากเป็นที่ต้องการ อยากเป็นที่ยอมรับของคนอื่น พยายามที่จะ support คนอื่นให้ได้ หรือพยายามที่จะทำประโยชน์กับคนอื่นให้ได้มากที่สุด ซึ่งการพยายามที่จะทำประโยชน์กับพยายามที่จะ support คนอื่น ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่มาดูฝั่งเมาเมากันบ้าง เมาเมามีความมั่นใจในตัวเอง ไม่ได้ต้องการให้ผู้อื่นมายอมรับ ไม่ได้ต้องการความรักจากใคร เป็นหญิงแกร่ง แถมออกที่จะเย็นชาด้วยซ้ำเราจะดูจากหลายทีที่จินชิพยายามจะเข้าหา พยายามที่จะโปรยเสน่ห์ให้กับเมาเมา แต่ก็ไม่เคยสำเร็จ และเมาเมาเป็นที่ต้องการของทุกคนในวัง โดยที่เมาเมาก็เป็นตัวของตัวเอง แต่มิโยะต้องใช้ความพยายามในการเป็นที่ต้องการของคนอื่นทำให้ตัวเอกทั้งสองเรื่องนี้แตกต่างกันอย่างมาก ขออีกสักข้อหนึ่งในความแตกต่างกันของทั้งสองเรื่อง นั่นก็คือการเดินเรื่อง การเดินเรื่องของมิโยะค่อนข้างจะเป็นการเดินเรื่องที่ไม่จบใน EP สังเกตว่าเราดูมิโยะเรื่องราวหรือประเด็นส่วนใหญ่จะใช้เวลาต่อเนื่องกันหลาย EP ถึงจะจบการเดินเรื่องค่อนข้างช้า แถมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่อนข้างที่จะซ้ำไปซ้ำมา ยกตัวอย่างเช่น มิโยะตอนแรกที่ต้องอยู่ในบ้านของตัวเอง แล้วไม่มีความสุข ขยับมาอยู่ที่บ้านว่าที่สามีก็คือคุโดคิโยกะ มิโยะได้มีความสุขอยู่สักพักหนึ่งในบ้านของว่าที่สามี แต่พอต้องไปเจอแม่ของว่าที่สามี เรื่องเดิมมันก็กลับมาอีก เพราะว่าแม่ของว่าที่สามีไม่ยอมรับมิโยะทำให้รู้สึกว่าเรื่องวนไปวนมา แต่ถ้าเป็นทางเมาเมาการเดินเรื่องค่อนข้างเร็วมาก เร็วจนเราตามไม่ทันเลยทีเดียว ในบาง EP ต้องดูถึง 2 ครั้งก็มี หรือบาง EP ต้องดูมากกว่านั้นเพราะปริศนาเยอะมาก เนื้อเรื่องมีหลากหลาย ปริศนาวางเอาไว้ได้ลึกลับและต่อเนื่อง เพราะว่าในแต่ละตัวละครมีความลับที่แอบแฝงกันอยู่ทั้งนั้นทำให้น่าค้นหาน่าติดตามตลอดทั้งเรื่อง ซึ่งนี่ก็คือทั้งความเหมือนและความแตกต่าง ซึ่งความคิดเห็นของผม ถ้าชอบดูเมาเมาพอดูเสร็จแล้วไม่มีอะไรดู มาดูมิโยะแทนได้หรือเปล่า ผมขอตอบแบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่หลงไหลความย้อนยุคความเป็นพีเรียด ชอบเห็นฉากบ้านเมืองเก่าๆ ชอบเห็นการแต่งตัว เห็นวัฒนธรรมสมัยก่อน ก็สามารถที่จะดูมิโยะต่อได้ โดยที่ยังเพลิดเพลินกับบรรยากาศ แต่ถ้าคุณเป็นคนชอบดูเมาเมาเพราะชอบดูการไขคดี ชอบดูปริศนาชอบดูความลึกลับ ชอบดูภูมิหลังของตัวละครที่ดำมืด ชอบดูเนื้อเรื่องที่เน้นความเป็นจริง และก็ชอบตัวเอกอย่างเมาเมาซึ่งนิสัยเหมือนแมว ถ้าเราเข้าหา แมวจะหนี แต่เราอยู่เฉยๆ แมวอยากได้อะไร เดี๋ยวแมวมาอ้อนเอง ถ้าชอบแบบนี้แล้วไปดูมิโยะจะเกิดอาการหงุดหงิด แล้วก็ดูไม่จบซีซั่นแน่นอน ส่วนถ้าเป็นเรื่องความโรแมนติก ฝั่งมิโยะดูจะเป็นความรักแบบที่เห็นได้ทั่วๆไป เป็นผู้ชายสูงศักดิ์กับผู้หญิงที่ต่ำต้อย ผู้ชายต้องคอยดูแลแล้วก็ปกป้องผู้หญิงทุกอย่าง ซึ่งเหมือนละครที่ผมดูตอนเด็กๆ แต่ถ้าเป็นเมาเมาผมก็ไม่แน่ใจว่าใครปกป้องใคร และก็ไม่แน่ใจว่าคนไหนพระเอก คนไหนนางเอก สุดท้ายถ้าเป็นความเห็นผมตรงๆเลยว่าสองเรื่องนี้เทียบกันแล้วเป็นยังไง ผมพูดได้คำเดียวเลยว่าคนละเรื่องคลิปนี้แยกย้าย